มาต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างนะคะในช่วงเทศกาลปีใหม่ล่าสุดทางกระทรวงพาณิชย์ค่ะก็ได้มีการลงตรวจพื้นที่นะคะไปดูราคาของกระเช้าของขวัญปีใหม่ป้องกันการฉวยโอกาสขึ้นราคาค่ะ นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์สั่งให้กรมการค้าภายในและสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศออกตรวจสอบและติดตามสถานการณ์ราคาสินค้าการจำหน่ายกระเช้าของขวัญปีใหม่อย่างใกล้ชิดเลยนะคะเพื่อป้องกันการฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาเอาเปรียบผู้บริโภคพร้อมกับประสานห้างสรรพสินค้าห้างค้าปลีกค้าส่งซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านจำหน่ายสินค้าปิดป้ายแสดงราคาให้ชัดเจนแสดงรายการสินค้าน้ำหนักต่อหน่วยปริมาณการบรรจุราคาสินค้าแต่ละรายการรวมทั้งต้องแสดงค่ากระเช้าหรือว่าภาชนะที่ใช้บรรจุรวมด้วยค่าวัสดุตกแต่งต่างๆนะคะเพื่อให้ผู้บริโภคนั้นรับทราบ นอกจากนี้ค่ะยังมีการกำชับไม่ให้นำสินค้าที่ใกล้หมดอายุไม่น้อยกว่า 6 เดือนหรือว่าสินค้าเสื่อมคุณภาพมาจัดลงในกระเช้าแล้วก็ขอความร่วมมือผู้ประกอบการรับประกันหรือว่าคืนสินค้ากรณีชำรุด ส่วนการดูแลสถานการณ์ราคาสินค้าและบริการในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ประชาชนจะเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือว่าเดินทางท่องเที่ยวก็ได้มีการสั่งให้ตรวจสอบต่อเนื่องกันตั้งแต่ก่อนแล้วก็หลังปีใหม่โดยเน้นร้านค้าในสถานที่ที่คนเข้าใช้บริการจำนวนมากค่ะไม่ว่าจะเป็นสถานีขนส่งสถานีรถไฟสนามบินและสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญรวมถึงปั๊มน้ำมันด้วย โดยตรวจสอบความถูกต้องของหัวจ่ายมีปริมาณเต็มลิตรหรือไม่เพื่อดูแลคนที่เดินทางด้วยนะคะคนที่เดินทางด้วยรถยนต์เน้นในพื้นที่ที่ผ่านการเข้าออกของต่างจังหวัดนะคะแล้วก็จังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะหลักๆก็คือพื้นที่เข้าออกนะ
ก็ต้องตรวจสอบ
อืม
ที่ไปต่างจังหวัด
คือจากกรุงเทพออกไปต่างจังหวัดออก
ครับ
ค่ะ
ไปภูมิภาคเส้นทางไหนบ้างเหนืออีสานตะวันออกใต้จุดทางที่จะผ่านไปภูมิภาคเหล่านี้
ค่ะ
ต้องไปตรวจสอบ
ตรวจสอบ
นะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เนี่ยเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีนะก็ตรวจสอบให้ดีนะก็เป็นประโยชน์ของเราเองผู้ประกอบการเองก็อย่าฉวยโอกาสในช่วงนี้ผมย้อนไปที่กระเช้าของขวัญนิดเดียวสั้นๆว่าอยากให้ตรวจสอบลิสต์ราคาที่เขาติดอยู่ข้างๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ให้ดี
ค่ะ
และที่สำคัญนะวันหมดอายุ สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าพอเราซื้อไปเนี่ยบางทีไม่ได้แกะใช้เลยไง
สำคัญมากสำคัญมาก ค่ะ
ครับ
เก็บไว้แล้วถ้าอายุมันสั้นๆเนี่ย มันเสียดาย
เขาเรียกว่าคนรับยังไม่ทันได้แกะเลย
ค่ะ
แกะออกมาปุ๊บหมดอายุแล้ว
นะเอาคุณผู้ชม